อนุทินสั่งมหาดไทยตั้งกรรมการสอบวิษณุปลัดอำเภอท่าอุเทนจำเลยคดีตากใบหลังตบเท้ากลับเข้าทำงานทันทีหลังคดีตากใบหมดอายุความเพียงหนึ่งวันทั้งที่ก่อนหน้านี้ลาพักร้อนไปตั้งแต่เดือนตุลาคมเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เตรียมสอบประเด็นไม่มารายงานตัวตามคำสั่งต้นสังกัดส่วนจะลงโทษหรือไม่ให้เป็นไปตามระเบียบ
ในเรื่องของตากใบโคตรมหาน่าเกลียดเลย นะ วันที่ยี่สิบห้าตอนเที่ยงคืน คดีตากใบหมดอายุความนะครับ หมดอายุความ นะแล้วก็ข่าวมันออกมาวันสองวันแล้ว นะวิษณุเลิศสงครามเนี่ยปลัดท่าอุเทน ปลัดอำเภอ ท่าอุเทนนะ จังหวัดนครพนม วันที่ยี่สิบห้าตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ คดีตากใบหมดอายุความ พอวันที่ยี่สิบหกหนึ่งในผู้ต้องหา คดีตากใบโดนออกหมายจับ หนึ่งในผู้ต้องหาสิบสี่คนเนี่ย ก็คือคุณวิษณุ เลิศสงครามเนี่ยซึ่งเป็นปลัดอำเภออยู่ที่อำเภอท่าอุเทน นะจังหวัดนครพนม ปรากฏว่าตอนเช้ามาทำงาน เช้ายี่สิบหกนี่มาทำงาน นะครับเช้ายี่สิบหกมาทำงาน เที่ยงคืนยี่สิบห้า คดี ตากใบหมดอายุความ นะครับ คุณดูดิครับ มันสะท้อนอะไรให้เห็นถึงรัฐบาลชุดนี้ มันสะท้อนอะไรให้เห็นถึงรัฐบาลชุดนี้ ที่บอกว่าไล่ล่ากันเต็มที่แล้ว ไล่ล่าผู้ต้องหากัน ควานหาทั้งโอ้โหเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรทำเต็มที่แล้ว ภูมิธรรมเวชยชัยดูแลความมั่นคงหน่วยความมั่นคงนะครับเอ่อ ทั้งตำรวจทั้งทหารไล่ล่ากันนะครับ ก็ไม่เจอ ผู้ต้องหาสิบสี่ นะครับคนคดีตากใบ แต่อย่างใดนะครับเงาก็ไม่เจอแต่ปรากฏว่าไงฮะ ปลัดท่าอุเทน ปลัดอำเภอท่าอุเทนหนึ่งในผู้ต้องหา ตอนนั้นเป็นพลขับ นะครับปรากฏว่าเช้าวันที่ยี่สิบหก กลับเข้าทำงาน รายงานตัวต่อต้นสังกัด นายอำเภอ นะครับ ห้องทำงานก็อยู่สภาพเดิม และโดนเปิดเผยจากต้นสังกัดอำเภอท่าอุเทนนะครับว่า ปลัดท่าอุเทนเนี่ยนะครับ ได้ แจ้งหนังสือลางาน แล้วแน่นอนฮะ ตลอดระยะเวลาที่ลางานเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ทางอำเภอเนี่ยสามารถติดต่อนะครับคุณวิษณุได้ตลอดเวลา ตลอดระยะเวลาที่อะไรฮะ ที่ลางานจนวันที่ยี่สิบหกมาทำงาน สะท้อนอะไรให้เห็นครับรัฐบาลวันนี้ บอกไล่ล่าเต็มที่แล้ว นะ ไล่ล่ากันโอ้โห นะครับเต็มที่แล้ว มันหมดอายุความใช่ครับ มันหมดอายุความครับ มันหมดอายุความ และผมก็เท้าความไปหลายครั้งแล้ว มันโดนกระทำให้หมดอายุความ คดียี่สิบปีเนี่ยนะครับ นะ ตำรวจเพิ่งมายื่นให้อัยการเมื่อเดือนเมษาของปีนี้ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะมีการส่งผ่านมือของผู้มีอำนาจนั่นคือการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ใช่ไหม กลัวว่าชะงักจะติดหลังใช่ไหม เพราะเรื่องราวเหล่านี้นะครับ สิบปีสิบกว่าปีโดนเก็บเงียบอยู่ในลิ้นชัก ถามอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดก็บอกว่าอยู่ที่ตำรวจตำรวจไม่มายื่นให้อัยการ คดีมันเลยเพิ่งมาปูดเอาตัวตอนเดือนเมษาที่ผ่านมานี่ผมผมคิดว่าผมเนี่ยไลฟ์สดและผมพูดในลักษณะแบบนี้ให้ข้อมูลแบบนี้หลายรอบมากๆนะ ว่าทำไมเขา ถึงเพิ่งมาฟ้องกันอัยการเพิ่งมาฟ้องออกหมายจับกัน ผมพูดจนคอจนจะแตกอยู่แล้วนะ ว่าเหตุผลอะไรยี่สิบปีเขาถึงมานะครับทุรนทุรายเอาตอนนี้ ต้องไปถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำไมยื่นเรื่องคดีตากใบให้อัยการเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับพอยื่นเสร็จปุ๊บนะครับ ผมถามว่า เฮ้ยกระบวนการมันเร็วขนาดไหนสิงหาออกหมายจับได้ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วแต่ถามว่าไอ้ที่อยู่ใน ความมี พิรุธมีเงื่อนงำสิบกว่าปีที่คดีไม่ไม่คืบเพราะอะไร เพราะตำรวจ ดองคดีเอาไว้ใช่หรือไม่ พอถามว่าตำรวจใช่หรือไม่อัยการก็บอกว่าต้องไปถามตำรวจ และต้องถามว่าใครดูตำรวจนี่ชัดเจนนะผมผมพูดหลายครั้งแล้วนะว่าทำไมเขาเพิ่งมาเป็นเรื่องเป็นราวกันตอนนี้เนี่ยนะครับ นี่ผมพูดหลายครั้งแล้วนะ ว่าทำไมมันเพิ่งเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้นะ นะครับชัดเจนนะเพราะฉะนั้น อย่าถามผมอีกนะ นะครับบางคนไม่รู้จริงๆนะครับแต่ต้องตามข่าวสารบ้างสินะครับว่าทำไมเรื่องมันถึงมาตอนก่อนหมดอายุไม่กี่วัน เพราะกระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวมาตั้งแต่ต้น นะครับ กระบวนการยุติธรรมมันบิดเบี้ยวมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นน้ำอ่ะ แต่วันนี้พอถามว่าถามหาตำรวจเนี่ยความรับผิดชอบว่าทำไมเพิ่งมายื่นเรื่องให้อัยการตำรวจก็แบะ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  แล้วจะเอาผิดที่ใครครับเพราะประชาชนคือผู้เสียหาย ผมถามว่าจะเอาผิดที่ใครครับเอาผิดที่ใครเอาผิดที่ใครได้ไหมไม่ได้ นะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย จะโทษใครอ่ะ วันนี้ผมถามว่าโทษใครโทษประชาชนเหรอที่เพิ่งมาแจ้งความ หรือโทษว่าเป็นปัญหาในเรื่องของการเมืองเอามาโจมตี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ข้อมูลก่อน นะ ไม่มีใครบ้าหรอกจะเลี้ยงคดีได้ยี่สิบปีจะบ้าเหรอ คุณฟ้องวันนี้คุณหวังผลยี่สิบปีหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ นะ คุณฟ้องวันนี้คุณก็ต้องหวังผลพรุ่งพรุ่งนี้เลยตำรวจต้องรีบดำเนินการ เพราะไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจรวบรวมสำนวนพยานหลักฐานยื่นให้อัยการสั่งฟ้องนำไปสู่ออกหมายจับ แต่ทีนี้พออัยการแถลงตั้งโต๊ะแถลงโดยโฆษกอัยการ ไอโฆษกอัยการก็ชี้ชัดข้อมูลว่าตำรวจเพิ่งยื่นสำนวนให้เดือนเมษาปีหก หกเจ็ด ก็คือไม่กี่เดือนที่ผ่านมานำไปสู่การยื่นไปที่ศาลเพื่อออกหมายจับ ชัดเจนไหมคือบางคนถ้าไม่รู้นี่ หนักนะผมว่าหนักนะ เรื่องนี้รู้กันทั้งประเทศแล้ว นะครับรู้กันทั้งประเทศแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มาฟังรายการผม พวกเราจะได้ไม่ตกข่าว จะได้ฉลาด และผมเองจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำ ว่าเพราะอะไรเหตุผลกลใดหนึ่งสองสามสี่ คุณไม่รู้ข้อกฎหมาย อ่ะผมรู้ผมจะตอบ ข้อกฎหมายข้อไหนผมไม่รู้ผมจะไปสอบหามาให้ นะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยผมจะบอกอะไรให้ พออำนาจตรงนี้มันมาเนี่ย นะครับ คนที่ต้องขับเคลื่อนในเรื่องราวเหล่านี้คือรัฐบาล วันนี้มันเย้ย กระบวนการยุติธรรมขนาดไหน พี่น้องครับ หมายจับสิงหา สื่อไปถามนายกสื่อไปถามภูมิธรรม วันนี้ถ้าภูมิธรรมไม่ใช่ รัฐมนตรีกลาโหม นายกไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊ง ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปพูดถึงสองคนนี้ ไม่มีความจำเป็นต้องไปกล่าวอะไรถึงตัวเขาเลย นายกรัฐมนตรีเป็นใครก็ได้ รัฐมนตรีกลาโหมเป็นใครก็ได้ วันนี้ ขาดซึ่งความรับผิดชอบ ต่อคดีตากใบ ผมถึงบอกว่าคดีจะหมดอายุความหรือไม่หมดอายุความไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นหลักคือคุณพูด ข้อเท็จจริงกับประชาชนหรือไม่ ว่าคุณได้ไล่ล่า ผู้ต้องหาที่โดนออกหมายจับสิบสี่คนอย่างสุดความสามารถ อย่างสุดความสามารถแล้ว วันนี้พอข่าวมันปูดออกมานะครับ ว่าหนึ่งในสิบสี่ผู้ต้องหา นั่นคือปลัดอำเภอท่าอุเทน นะครับชื่อวิษณุเลิศสงคราม โผล่มาในวันที่ยี่สิบหกหลัง หมดอายุความคดีตากใบ ผมถามว่า คุณปล่อยให้คนลอยนวลแบบนี้ หน่วยความมั่นคงเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน รัฐมนตรีกลาโหมที่บอกว่าเอาจริงเอาจังสุดความสามารถแล้วจริงหรือไม่คนนี้เป็นปลัดอำเภอ นายกรัฐมนตรีถ้าโกหกกับประชาชนอายไหม เอาหน้าไปไว้ที่ไหน ผมถึงพูดไงว่าวันนี้เนี่ย ถ้าข้อมูลมันเป็นอย่างเงี้ย มันอายหมามันเลยนะ หน่วยความมั่นคงคุณไล่ล่าคนที่อยู่ในตำแหน่งข้าราชการโดยเฉพาะเป็นปลัดอำเภอไม่ได้นี่อายหมาเลยนะ และประชาชนเขาจะนะครับตั้งธงความคิดเลยว่าคุณอุ้มกันร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้มกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้ต้นสังกัดคือใคร รัฐมนตรีมหาดไทยคุณหนูอนุทินต้องมีคำตอบ และคุณหนูอนุทินมีคำตอบไม่เท่าไหร่นะ ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ลอยหน้าลอยตามานั่งในตำแหน่งปลัดอำเภอท่าอุเทนได้ ผมถามว่าวันนี้โอเค กฎหมายเอาผิดเขาไม่ได้ แต่สังคมคุณจะปล่อยให้มันเป็นสัญลักษณ์คำถามแบบนี้เหรอสำหรับรัฐบาล เท่ากับวันนี้รัฐบาลโกหกประชาชนหรือเปล่า บอกว่าไล่ล่าแล้วเต็มที่แล้วไม่ได้อุ้มไม่ได้ช่วยกันเองไม่ได้ปกปิดไม่ได้อะไรชิบหายนี่เขาอยู่ที่แจ้งเลย วิษณุเป็นปลัดอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เขาอยู่ในตำแหน่งราชการ สามารถที่จะตามตัวได้ตลอดเวลา และข้อมูลยึดโยงอ่านสำนักข่าวกันดีๆเขาก็บอกว่านะครับผู้บังคับบัญชาสามารถติดต่อคุณวิษณุปลัดอำเภอท่าอุเทนได้ตลอดระยะเวลาที่ปลัดวิษณุลางาน ขนาดต้นสังกัดเขาติดต่อได้ผมถามว่าหน่วยความมั่นคงของอ้วนภูมิธรรมทำไมหาวิษณุไม่เจอ เพราะอะไร คุณตอบคนไทยทั้งประเทศให้ได้ดิ เรื่องนี้อย่าโยนขี้ให้วิษณุเลิศสงครามนะครับ เรื่องนี้อย่าโยนขี้ให้ปลัดอำเภอท่าอุเทนนะ เพราะอำนาจที่สามารถจะไปจับตัววิษณุได้เนี่ยนะครับนั่นคือรัฐมนตรีกลาโหมคือภูมิธรรมแต่ไม่ทำไม่ใช้อำนาจของตัวเองแต่กลับกลายโกหกกับประชาชนหรือไม่ว่าเต็มที่แล้วหาตัวแล้วสิบสี่คนเหมือนนินจาเลยงมเข็มในมหาสมุทรก็ไม่เจอไอ้ชิบหายทำไมยากมันไม่เย็นอย่างนี้เอาโป๊แตกยี่สิบห้าหมดอายุความอ่ะยี่สิบหกมาทำงานตามปกติโต๊ะทำงานของปลัดอำเภอทุกของของทุกอย่างอยู่ตำแหน่งเดิมหมดคืออะไรก่อนคุณตอบคุณไม่อายหมามั่งเลยเหรอผมถามแค่นี้รัฐมนตรีกลาโหมนายกรัฐมนตรีไม่อายหมามั่งเลยเหรอผมถามแค่นี้เอานี่วันนี้นี่แบบสุดจริงๆนะครับ นะถ้าเป็นคนที่มันมีจิตสำนึก ที่ประชาชนเกือบร้อยคนต้องสูญเสียชีวิตไปเนี่ยนะ นะถ้าคุณคิดว่าประชาชนนั้นเป็นคนไม่ใช่เป็นหมานะ คุณจะเลิกคุณจะไม่ทำพฤติกรรมในการอุ้มผู้กระทำผิดแบบนี้เลย นะครับ ถ้าคุณคิดว่า เกือบร้อยคนในคดีตากใบที่เขาตายไปแล้วเนี่ยไม่เป็นหมานะ นะครับ นะ คุณจะไม่อุ้มผู้กระทำผิด ที่เป็นผู้ต้องหาและโดนออกหมายจับอย่างนี้เลย วันนี้พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณตอบสังคมยังไงโดยเฉพาะภูมิธรรมเวชยชัย หนูอนุทินชาญวีรกูลและนายกแพทองธารชินวัตร คุณทำไง ฮะ คุณทำไงผมถามว่าคุณทำไง นี่โผล่มาดอดมาหนึ่งในสิบสี่ ผมพูดกับหลายคนแล้วคดีนี้เนี่ยนะผู้ต้องหาสิบสี่คน นะโดนออกหมายจับ ให้จับมาได้แค่คนเดียวมาขึ้นศาลคดีเนี่ยอายุความเนี่ยมันก็จะต่อไปเลย มันก็อัตโนมัติไปเลยคดีนี้จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปในชั้นศาล จะพิจารณาในชั้นศาลต่อไปจับได้แค่คนเดียวเนี่ยคดีนี้จะไม่หมดอายุความ ผมพูดไปแล้ว คดีนี้จะไม่หมดอายุความแต่นี่มันมันน่าจะจับได้ไหม มันน่าจะจับได้ไหม แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผมถามว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะ ถามหาความจริงใจ จากรัฐบาลชุดชุดนี้ ผมถามว่าความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะภูมิธรรมเนี่ย ถ้าผมเป็นภูมิธรรมนะ ผมอายบรรพบุรุษผมอายลูกอายหลานนะ ผมพูดเลยนะครับ ข่าวมันออกมาอย่างนี้เหมือนตบหน้าฉาดใหญ่ๆรัฐบาล ผู้ต้องหาออกมาลอยนวล นะครับพ้นผิดแล้ว ออกมาเดินเหมือน ประชาชนคนทั่วไปไม่มีคดีเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่รัฐบาลแล้วรัฐบาลทำไงฮะ อ๋อก็ต้องไปไล่ล่า นะครับปลัดท่าอุเทนคนนี้โดยไม่โทษตัวเองหรอกว่าตัวเองอุ้ม นะตัวเองช่วยให้ผู้ผู้กระทำผิดเนี่ยนะครับมันลอยนวลไม่โทษเลยนะ แต่ คุณคอยดูสิ เดี๋ยวจะมีการไล่ล่าปลัดท่าอุเทนคนนี้แหละชื่อวิษณุ แทนที่จะไปโทษตัวเองนะครับแทนที่จะโทษตัวเองนะ แทนที่จะโทษรัฐบาลโทษ หน่วยความมั่นคง นะ โทษอะไรนะ รัฐมนตรีกลาโหมโทษนายกจริงใจกับประชาชนถามว่าวันนี้จริงใจกับประชาชนจริงหรือเปล่า เขาจริงใจกับประชาชนขนาดไหนครับ วันนี้ เอาผมให้พี่น้องตัดสินเลยอะนะครับ จับได้สักคนมาขึ้นศาลคดีนี้มันก็อัตโนมัติครับมันก็ทำการ นะครับ สอบทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยต่อนะ นะหมายจับก็ไปสู้กันในชั้นศาลเอาความยุติธรรมกันไปนะครับแต่วันนี้ศาลเขาเชื่อ ว่ามีการกระทำผิดจริงเขาเลยออกหมายจับอนุมัติหมายจับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่วันนี้เนี่ย นะครับคนที่อุ้มผู้กระทำผิดคือรัฐบาลใช่หรือไม่ แล้วทำไมรับรัฐบาลถึงได้ทำแบบนี้กับประชาชน รัฐบาลทำแบบนี้กับประชาชนนั่นหมายความว่าถ้าเป็นพวกเดียวกันคุณก็จะอุ้มให้พ้นผิดใช่หรือไม่ โดยไม่สนว่ากระบวนการยุติธรรมความยุติธรรมจะดำรงอยู่ในประเทศไทยหรือไม่ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอำนาจ คุณเข้ามามีอำนาจ นั่นหมายความว่าคุณสามารถจะทำอะไรก็ได้อยู่เหนือ ระบบระบบความยุติธรรมใช่หรือไม่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับผมไม่แปลกใจว่าทำไมสิบกว่าปีคุณทักษิณโดนคดี ผมพูดเลย นะครับผมไม่แปลกใจเลยนะ นะครับเพราะมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบนี้ นะครับ นะครับมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น พอมันเป็นแบบนี้ประชาชนก็ตัดสิน ว่าจะเอายังไง จะคิดยังไง นะครับแล้วคนที่ปกป้อง นะครับผู้กระทำผิด คนที่ปกป้อง ผู้ต้องหาที่โดนออกหมายจับ นะครับ ใครก็ได้ที่อยู่ในโซเชียลที่กำลังคอมเมนต์ ผมถามว่าใจคุณเป็นคนไหม ฮะ ใจคุณน่ะเป็นคนไหม ถ้าพ่อถ้าแม่คุณน่ะ เป็นบุคคลที่ตาย ในคดีตากใบอ่ะคุณจะมาพูดอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าพ่อแม่คุณน่ะ หรือญาติคุณน่ะตายอ่ะ นะครับ ในคดีตากใบอ่ะ คุณจะสะเอะหน้าระรื่นมาพูดกับผมว่าไปด่ารัฐบาลทำไม จะไปพูดรัฐบาลทำไมคุณจะพูดแบบนี้ไหม และเอาเหอะ ไม่ต้องให้ผมสาปแช่งหรอก จิตใจคุณมันเป็นแบบนี้นะวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่รู้ ความสูญเสียของพี่น้องตากใบนะ ผมไม่ต้องสาปแช่งหรอก ไอ้บุคคลพวกนี้ เดี๋ยวเวรกรรมมันตามทันมันเอง เอาแค่นั้นแหละ ไม่ต้องตาบสาปแช่งหรอก <coughs> นะครับ เออ นะ ก็ ให้ได้กับครอบครัวคุณนะคุณคำดีสิทธินะ เออนะวันนี้เขาต่อสู้กับคนที่โดนฆ่า นะครับเสียชีวิตในคดีตากใบ คนก็ช่วยกันเป็นกระบอกเสียง คนก็ช่วยกันพูด ว่ารัฐบาลต้องดำรงซึ่งความเป็นธรรมนะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยไปตกที่ครอบครัวคุณนะคุณคำดีสิทธิ นะขอให้คุณได้รับสิ่งนั้น นะครับ คุณทำดีคุณก็จะได้ดี นะครับคุณสบถสิ่งไม่ดี กับชีวิตของกับดวงวิญญาณของพี่น้องชาวตากใบเกือบร้อยคน นะ ผมขอให้ดวงวิญญาณพี่น้องชาวตากใบร้อยคน จงไป นะสถิตและโฟกัสที่คุณ และครอบครัวคุณ ผมจะไม่แช่งคุณหรอก นะแต่วันนี้เวรกรรม คุณคอยดู หลายคนเขาออกมาพูดกัน เพื่อช่วยกันรักษาความยุติธรรม นะ ไม่มีอคติส่วนตัว ไม่มีความชอบความผิดความถูกส่วนตัว เขาพูดถึงความยุติธรรม แต่ไอ้พวกมารสังคมแบบคุณนะไอ้คุณดำดีสิทธินะ ขอให้ดวงวิญญาณ ของพี่น้องชาวตากใบที่สูญเสียจงไปสถิตที่ครอบครัวคุณ และคุณจะได้รู้ว่าความสูญเสียเหล่านั้น นะครับ ถ้าช่วยกันปกป้อง คนผิดนะครับให้พ้นให้มันถูก สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดออกไปและทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเกลียดรัฐบาลผมก็ยอม นะครับ แต่คุณอย่าลืมว่าสิ่งนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อตัวเองผมไม่ได้พูดเพื่อความมันความสนุก แต่ผมกำลังพูดเหมือนกับพี่น้องหลายๆคนที่กำลังเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาวตากใบ ว่าพี่น้องชาวตากใบเกือบร้อยคนจะไม่ตายฟรี คุณเข้าใจหรือไม่ผมไม่ได้พูดแล้วผมรวยผมไม่ได้พูดกับ ว่าวันนี้ผมพูดแล้วผมต้องเอายอดไลค์ ไม่ไม่จำเป็นต้องฟัง คุณไม่ชอบคุณไม่ต้องฟัง แต่คุณสบถคำสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณเชียร์รัฐบาลแบบไม่รู้สี่รู้ห้าเนี่ยนะ และสะกด ความผิดความถูกความยุติธรรมไม่เป็น ผมบอกแล้วว่าผมไม่ต้องแช่งคุณ แต่ตัวคุณเองใจคุณและครอบครัวคุณจะได้รับสิ่งนั้น ผมพูดเลยนะครับและมันเป็นสิ่งที่ เห็นกันทันตา ผมพูดเลยทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นะครับ ผมผมจะไม่ผมจะไม่ออกมาพูดเลย ถ้า การหาตัวผู้ต้องหาสิบสี่คนที่โดนออกหมายจับคดีตากใบ นะ หลังหมดอายุความวันที่ยี่สิบห้าเป็นปีสองปีก็ยังหาตัวไม่เจอผมจะไม่ออกมาพูดแบบนี้เลย และผมจะไม่ออกมาพูดอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่นี่พอหมดอายุความยี่สิบห้าปลัดอำเภอสังกัดหน่วยงาน ข้าราชการ อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐมนตรีมหาดไทย ออกมาเข้างานทำงานตามปกติในเช้าวันที่ ยี่สิบหก มีความคิดเห็นยังไง คุณมีความคิดเห็นยังไง คุณแค้นไหม ขนาดผมไม่ใช่ชาวตากใบ ผมว่าระบบระบอบความความยุติธรรมมันเหี้ยมากเลยนะ นะครับ มันทุเรศมากเลยนะ วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ ไม่ต้องเอาสีมาสาดให้ผมเป็นสีอะไร นะครับ เพราะผมพูดเนี่ย ผมยึดความถูกต้องไม่ได้ยึดสี ตรรกะผมไม่ได้ป่วยขนาดนั้น แต่วันนี้ผมมองว่ามัน ไอคนที่บอกว่าไล่ล่า ผู้ต้องหาสุดความสามารถแล้ว ระระดมสภากำลังหน่วยความมั่นคงทั่วประเทศทหารนะ หน่วยอะไรก็แล้วแต่แหละนะ ที่ภูมิธรรมดูแลแต่ไล่ล่าไม่ได้เลย ไล่ล่าผู้กระทำผิดไม่ได้เลย เออ สุดความสามารถแล้วจริงๆ แต่อยู่ๆโผล่มา ยี่สิบหก ทำงานตามปกติ คุณคิดว่ามันควรให้อภัยสัก สักหนึ่งวินาทีไหม เออ สักหนึ่งวินาทีไหม ผมถึงบอกว่าวันนี้นะ ผมขึ้นตอนต้นชั่วโมง ผมพูดไปแล้ว จะเชียร์รัฐบาลนะ นะ เทปนี้คุณหนาวหนาวร้อนร้อนหน่อยก็แล้วกัน เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่มีตรรกะความถูกต้องยึดโยงนะ นะ คุณไม่ใช่มนุษย์ ผมบอกเลยนะ คุณไม่ใช่มนุษย์ นะ สักแต่ว่าจะเชียร์ แต่ขาดซึ่งหลักความยุติธรรมในใจคุณเอง นะ วันนี้ พวกนี้สมรู้ร่วมคิดกันใช้อำนาจรัฐทำให้ประชาชนล้มตาย ซึ่งเป็นคนไทยเกือบร้อยคน แต่กลับกลายบอกวันนี้ เดี๋ยวหนีอายุความก็หมดไม่ผิด ไอ้ชิบหายแล้วมึงมาเชียร์ทำพระแสงเงาอะไรวะ มึงมาเชียร์คนพันนี้ ผมพูดไปแล้วตอนต้นชั่วโมง ว่าใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นภูมิธรรมและอุ๊งอิ๊ง ใครก็ได้ที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมพรรคไหนก็ได้ และพรรคไหนก็ได้ที่เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง นะ แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้ผมถือว่า แม่งอายหมา ต้องใช้คำว่าอายหมา
Music.